ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการกินไข่ ไข่กินแล้วดีมีประโยชน์ คลิปนี้เรามีข้อมูลดีๆจากกรมอนามัยที่ว่าด้วยความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการกินไข่มาบอกเล่าให้ฟังกันนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดติดตามช่องสูงวัยใจแซ่บด้วยนะคะ 1. ในไข่มีคอเลสเตอรอลสูง ผู้สูงอายุไม่ควรกิน ไม่เป็นความจริงค่ะ ผู้สูงอายุที่มีสุขภาพดีไม่มีไขมันในเลือดสูง สามารถกินไข่ได้วันละ1ฟอง แต่สำหรับผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวอาทิความดันโลหิตสูง เบาหวาน ไขมันในเลือดสูง และผู้ที่ต้องควบคุมอาหารที่มีไขมันควรรับประทานตามคำแนะนำของแพทย์ค่ะ 2. กินไข่ลวกมีประโยชน์มากกว่ากินไข่สุกไม่เป็นความจริงนะคะ ไข่ลวกเสี่ยงสูงที่จะรับเชื้อจุลินทรีย์ ไข่ขาวที่ไม่สุกย่อยยาก จะทำให้เกิดปัญหากับกระเพาะและลำไส้ และยังขัดขวางการดูดซึมไบโอตินที่มีความจำเป็นต่อร่างกายด้วยนะคะ 3. ไข่ต้มเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักข้อนี้จริงค่ะ เพราะไข่ต้ม1ฟองให้พลังงานเพียง 70 กิโลแคลอรี่ แต่ไข่ดาว 1 ฟองให้พลังงานถึง 120 กิโลแคลอรี่ทีเดียวค่ะ และไข่เจียวให้พลังงานถึง 240 กิโลแคลอรี่ แต่ไม่แนะนำให้ผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักกินไข่เพียงอย่างเดียว ควรจะกินเมนูให้หลากหลายครบ 5 หมู่ เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากแชร์ให้ด้วยนะคะ